ที่นี่เป็นทางลับแบบไหนกันแน่ ทำไมไม่มีทางอื่นๆเลยเหรอ ที่นี่น่าจะเป็นซากปรักหักพัง ที่ถูกทิ้งไว้ตั้งแต่ปี 2554 ปี 2554 เหรอ 100 ปีที่แล้วอะนะ นายรู้ได้ยังไงกัน ฉันเห็นมันบอกอยู่บนกำแพงตรงนั้นไง เธอรู้สึกไหมว่าเครื่องหมายนี่มันคุ้นๆน่ะ คุ้นเหรอ เหรอ นี่คือคริสตัลของสัตว์ที่วิวัฒนาการแล้วเหรอ หนูทองระดับ3มันกลัวอะไรสักอย่าง ฉันฆ่ามันได้บางส่วน ตอนฉันเจอพวกมัน ฉันก็สงสัยว่าทำไมที่แบบนี้มันถึงมีสัตว์วิวัฒนาการได้ แล้วฉันก็รู้สึกว่าหนูทองนี้เป็นกุญแจในการไขความลับ และฉันก็เดาถูก มันเปิดได้จริงๆด้วย คนเมื่อ100 ปีที่แล้วใช้คริสตัลจากสัตว์ที่วิวัฒนาการแล้วเป็นแหล่งพลังงาน ในเวลานั้นผู้คนไม่ได้แค่ใช้คริสตัลเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งเท่านั้น แต่ยังใช้คริสตัลในด้านอื่นๆอีกด้วย ดูเหมือนว่าซากปรักหักพังนี้จะใช้คริสตัลในการทำงานนะ เนอะนี่มันอะไรกันนะ นี่อาจเป็นห้องทดลองเมื่อ100 ปีที่แล้ว นั่นคือ สัตว์กลายพันธุ์ สัตว์กลายพันธุ์ เมื่อ100 ปีที่แล้ว เพื่อเอาชนะผู้บุกรุกจากต่างดาว มนุษย์โลกได้หลอมรวมร่างกาย และวิวัฒนาการ DNA ของสัตว์ร้าย เพื่อสร้างมนุษย์สายพันธุ์ใหม่ มนุษย์สายพันธุ์ใหม่นั้นแข็งแกร่งมาก แต่ไร้ความปราณี ดังนั้นการทดลองจึงหยุดลง และมนุษย์กลายพันธุ์ทั้งหมดก็ถูกทำลาย ไม่คิดเลย หลังจากผ่านไป100 ปี สิ่งนี้ก็ยังไม่หายไปเนาะเผิงอยู่ช่วยด้วยงาช่วยด้วย ไม่นะเผิงอยู่นะนี่มันอะไรกันน่ะ ปล่อยฉันนะเผิงอยู่เผิงอยู่ เผิงอยู่ เขาตายแล้ว สถานที่นี้มันแปลกๆ เราต้องหาทางออกให้เร็วที่สุด เผิงอยู่อะไรนะ เกิดอะไรขึ้นนะ ให้ตายเถอะ มันคือไวรัส AMZ ร่างกายของสัตว์ประหลาดนี้มันมีไวรัส AMZ พี่หลิน จางหยิน มีทางออกอยู่ตรงนี้ เร็วเข้า ฮึดเหรอ พวกมันไล่ตามมาแล้ว วิ่งเร็วเข้า ไวรัส AMZ นั้นน่ากลัวมาก นักสู้ที่ติดไวรัสนั้นจะกลายเป็นซอมบี้โดยทันที ถึงหัวมันจะถูกตัดออกไปแล้ว ร่างกายของมันก็ยังเคลื่อนไหวได้อยู่ หากโดนมันโจมตีก็ติดเชื้อไวรัส AMZ วิธีเดียวที่จะจัดการพวกมันได้ คือการทำให้พวกมันเคลื่อนไหวไม่ได้อีก ฮึด เอ้ย เนาะ พวกนี้มันไม่ใช่เถาวัลย์แต่มันเป็นสัตว์ร้ายที่วิวัฒนาการแล้ว ที่ฉันไม่รู้จัก และมันยังมีไวรัส AMZ อยู่ในตัวอีกด้วย ทุกคนระวังตัวด้วย แย่แล้ว ฮึด เถาวัลย์พวกนี้จัดการยากจริงๆ ดูสิว่าแกจะกลัวไฟไหมร้อยนกฟีนิกซ์ประจันบาน ดูเหมือนว่ามันจะกลัวไฟนะ เอาไปอีกร้อยนกฟีนิกซ์ประจันบาน <laughs> บ้าเอ้ย มันจะระเบิดหลอดทดลองแล้วก็ปล่อยมนุษย์กลายพันธุ์ออกมา ให้ตายเถอะมันมีสติปัญญาด้วย รีบหยุดมันเร็วเข้า เฮ้ย ระดับ 3 สายพันธุ์พิเศษกลายพันธุ์ไม่มีความรู้สึกเจ็บปวดใดๆจะไล่ตามเป้าหมายจนกว่าเป้าหมายจะตาย ให้ตายเถอะมันอยู่ระดับ 3 รีบหาทางออกเร็วเข้า เกือบไปแล้ว พายุดอกสาลี่ เฮ้ย พี่หลิน Berserk Slash ไม่ได้ผลเหรอ ร้อยนกฟีนิกซ์ประจันบาน จางหยินพวกเธอออกไปก่อนฉันจะต้านพวกมันไว้เอง พี่หลิน ซากปรักหักพังนี้ยังมีอันตรายซ่อนอยู่มากมาย ฉันต้องเผื่อพลังไว้ด้วย ไม่สามารถใช้พลังความโกรธตอนนี้ได้ มาใช้วิธีที่อาจารย์ของฉันสอนก่อนดีกว่า หากอันนี้มันคมมากถ้าฉันใช้พลังงานของฉันคลุมมันไว้มันจะทรงพลังแค่ไหนกันนะพายุดอกสาลี่ พลังมันสุดยอดมาก ค่าสายพันธุ์พิเศษกลายพันธุ์ระดับ 3 ได้รับ 589,127 EXP ว้าว ได้ค่าประสบการณ์มาเยอะเลย <laughs> พวกแกทั้งหมดต้องเป็นของฉัน นี่ แม้ว่ามนุษย์กลายพันธุ์มันจะแข็งแกร่งมาก และพวกมันก็ไม่รู้สึกเจ็บปวด มันยากที่จะรับมือ แต่พวกมันก็ให้ค่าประสบการณ์ที่มากด้วย ในอุโมงค์แคบๆแบบนี้ มันยากที่เราจะถูกล้อม เป็นโอกาสดีเลยที่เราจะจัดการมันและค่าประสบการณ์ ค่าสายพันธุ์พิเศษกลายพันธุ์ระดับ 3 ได้รับ 599,128 EXP เขาแข็งแกร่งมาก <laughs> เขาดูเท่ได้แค่3วินาที พี่เหลนระวัง ค่าสายพันธุ์พิเศษกลายพันธุ์ระดับ 3 ได้รับ 577,771 EXP ขอแสดงความยินดีด้วย host เลื่อนเลเวลสำเร็จ เลเวลปัจจุบันคือ 18 ได้รับค่าศักยภาพ 18 คะแนน เยี่ยม level up แล้ว ระบบเพิ่มค่าศักยภาพไปที่ความแข็งแกร่ง 12 กายภาพ 6 host หลินเสี่ยว เลเวล 18 ความแข็งแกร่ง 337 เพิ่มสูงสุด 349 กายภาพ 107 บวก 20 เพิ่มสูงสุด 113 บวก 20 ความเร็ว 80 พลังต่อสู้โดยรวม 2,205 เพิ่มสูงสุด 2,350 ระดับนักสู้ระดับ 3 พลังงานความโกรธ 0/100 skill ดวงตาวิเคราะห์ ความโกรธ ปลอมแปลง <laughs> ตอนนี้ฉันรู้สึกว่าตัวเองแข็งแกร่งขึ้นมากเลย หอกมันเบาขึ้นมาก ค่าสายพันธุ์พิเศษกลายพันธุ์ระดับ 3 ได้รับ 599,000 EXP เกิดอะไรขึ้นกับเขานะ ทำไมความเร็วของเขามันเพิ่มขึ้นแบบนี้ล่ะ นี่คือ มีการระเบิดขึ้นจากอุโมงค์อีกด้านหนึ่งเหรอ เสียงแบบนี้ต้องเป็นสัตว์วิวัฒนาการที่แข็งแกร่งแน่เลย พวกมันวิ่งหนีไปเหรอ ดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างเรียกพวกมันไป สัตว์ประหลาดมันมีพลังแค่ไหนกัน ถึงสามารถสั่งการมนุษย์กลายพันธุ์ระดับ 3 พวกนี้ได้ ไม่ต้องไปสนใจพวกมัน เราเดินไปกันต่อเถอะ โอ้พระเจ้า นี่มันที่เก็บอาวุธนี่นะ ทั้งหมดนี่คือปืนเลเซอร์แบบเก่าแล้วก็ระเบิด ถ้าเราเอาพวกนี้ไปขาย เราสามารถทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำแน่เลย เธออยากจะเอามันไปจากที่นี่ ในขณะที่เรายังหาทางออกจากที่นี่ไม่ได้นะ เดี๋ยว ฟังสิ ดูเหมือนจะเป็นเสียงการต่อสู้นะ เนอะ Kill them เสียงมันมาจากหลังประตูนี่ มีนักสู้คนอื่นมาที่นี่ อย่าบอกนะว่าหลังประตูนี้คือทางออกนะ มาเปิดประตูกันเถอะ ประตูนี้มันหนักมาก ข้านั่น สัตว์วิวัฒนาการอ้อตายซะ มีสัตว์กลายพันธุ์กำลังมา เฮ้ย นี่คือ มนุษย์กลายพันธุ์กำลังต่อสู้กับนักสู้อย่างนั้นเหรอ ทำไมพวกเขาถึงมาต่อสู้ที่นี่ล่ะ มนุษย์กลายพันธุ์ที่เราได้เจอ มากับพวกมันถูกสัตว์วิวัฒนาการตัวนี้เรียกมา ขอบคุณนะ พวกนายเพิ่งมาที่นี่เหรอ ฉินเฟิงนี่นะ จางหยินเหรอ นี่พวกเธอนี่เอง เกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมถึงมีนักสู้และมนุษย์กลายพันธุ์มากถึงขนาดนี้กันนะ ฉันและเพื่อนร่วมทีมของฉันมาที่นี่โดยบังเอิญ และก็มีคนที่มาที่นี่โดยตั้งใจอยู่แล้ว ห้องโถงนี่คือทางเดินไปข้างนอก แต่มันมีสัตว์วิวัฒนาการเถาสีเขียวระดับ6เฝ้าอยู่ที่นี่ เราเลยผ่านออกไปไม่ได้ อะไรนะ สัตว์วิวัฒนาการระดับ6เลยเหรอ?